สบายดีเนาะเมื่อสุขุสุคนวันนี้กะมาพอกับน้อยแล้วก็ร้านคือเกาหนิสบายดีสบายดีสิเด้อ่าวันนี้ฮาวสีเห็ดเมนูเกี่ยวกับยังลูกตำตีนไก่ใส่ไว้ขิดหอนแม่นบอสแม่นใส่ค้นดอกลูกเซ่บ่แม่นใไซขกบอเออนี่ลินมุกเวนเด้อะหนีคนนี้วันนี้ฮาวสีมาตำ ตีนไก่ใส่ผัดร็อกลูกซี่แล้วก็ใส่ขกพร้อมเนาะคันบ่มีขกเขาก็ตัมบ่ได้อืมกินเผ็ดบ่กินเผ็ดเผ็ดเลยมื้อนี้กินเผ็ดเผ็ดเลยบ่ว่านี่เฮาก็ตัมบ่คุ้งไปแล้วเนาะมื้อนี้เฮาสิมาตัมตีนไก่เออจะคนเบิ่งว่ประสิเป็นจังได๋หลุดสาเมื่อวานเล่บ่แซ่บให้ตัมบ่แม่นสาวติอืม มันนี้เรากับสีไปตั้มอยู่ผู้ละทงหน้าคือเก่าอากาศบรก็บกหอดลายเหือก็ออกเดี๋ยว <c oughs> น้เน <c oughs> าะแบบว่าผู้ลไปออกหน้ากินลมชมวิวไปหาตั้มอยู่บนเก่าผู้เล่เพราะว่าบรรยากาศมันได้แบบว่างามหอดเลยแบบอยู่ต้นใหม่ใหญ่แล,ล้วลมผัดแล้วมันสีมีแห้งเนาะเย่นบุหายคนมาไลกกินสองสามคนโอ้กี่ถี่แฮ อ๋อเนาะไปเฮากะไปเกี่ยมเครืองกันเลยวะหลังจากนี้เฮากะเกี่ยมเครืองกุ้งเครืองตั้มเฮาเป็นเทียพ่อยนะเนาะีนแนวสีใสคะนี่โซนละล้านนี่แหล,ละสีมาซีมือนเยสเดสเหมักลยไรรสชาติหมักเพ็รหมักเพชรสเด๊บัวหอยสิอ่าผัดไส้เดซ่าบัวหอยบัวหอผัดไส้สีตั้มเห็นแลาวกินบห เลือดอะซาดตามให้กินเจ้าอะไรตามให้กินเหีนซาวนี่ตามให้กินบ่ซีมือเซตกแส่ซีมือเซฟเน่อันนี้ก็ตีนไก่ตีนไก่เข้ากับลวกมาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เพราะว่าตอนลวกเข้าไปพามันห่อแห้งเข้ากับบุดมัดไอ้บิ่งเมาต้มกันเลยเนาะซีมาต้มเนาะนี่อันนี้ก็บักเพ็ดเข้ากับใส่ปลาให้หยาดล่าเขากินบลาอีน้ำเนาะวันนี้ก็จนหายเงินบ่เออที่เขาก็มาต้มเนาะนี่นอยสิ กินซีมือเองเพราะว่าเอาไปเฮียนกับไปเฮียนมาแล้วนะเท้าก็นตัเผ็ดบอสแบบนี้บอเผ็ดบอเผ็ดบอสกระเทนผู้ชมเลยธรรมดาบธรรมดาแบบอสใส่ไข่เหระไข่ละอันนี้จะใส่เท่าใส่กระเทียมวัไปเท้ากันเออสี ขัดกินบบได้กะลองเบิ้งนี่แหละเฮากะไปเถือกที่จะหาตตำตีนไก่แต่ละเถือกี่นจะหาวสื่อกินวันนี้หา่าห่าเห็ดอยากดกินเองนะเ่าตาาตำบกกมกเพชรกะสีตำโบแหลกดอกใหญ่มันเพชรมันแหลกเพราะว่เาเฮากะบบกินเพชรมาได้เห็นนะเขากินเพชรแล้วซิวเขาขึ้นมาวันนี้กะใส่อันนี้เบิ้งูก นี่ก็ไปถือมาถือผ้าเอาไว้เลนี่ปักเรนกับโบซุกรอบพาเว่าบรด้เมื่อสื่ออยู่ตลาดนาขี้ขาดมันแดดไปคนเนี้ยบิ้งหนีทานผู้ชมสิมากินนะพอนี่นีบิ้งแน่เลย ากะอยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าเขาแหละอยู่บอนเก่าเมื่อวานนี้เขากลปาดไมอยากเป็นไม่ได้เขาหยาดผ่าปาดมือเหรอนะ <c oughs> พบบเพราะว่าเขาโมเซียนเรื่องปาดนเนาะเซียนเรื่องอื่นเอ่อมาเขากลเสียเห็ดพยายามเห็ดไวๆเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาตั้กินเฮาสิเฮ็ดให้แซ่บๆสบ,สบนะบ่ง่ายๆเพราะว่าร้างที่ผ่านมาส่วนหลายเฮาบ่ได้ตั้กินเองเฮามีแต่ซื้อกินเออดูแบบนี้ใส่อันนี้กะผรมซร้อืมใส่ไลยแซ่บไลยใส่น้อยก็แซ่บไลยใส่ไลยก็ผมหล่น แต่เขาอยากใครมันแสบมันเขาตกใส่ร้ายมันจากนุ่ง้าวไก่ว่าวกับกล่องเน่ฮะว่าวดูขี้หอดบอกเอาผ่ง่ะว่าวดมว้ากับกล่องเอาผึ่งเบึ้งเด้ฮะมินบอกหว่าได้ฮะชืจอยากว่าวเนียก็ว้าไปโลดอยากว้าวไอยกว่าวว จะได้เงินน no ้ำลาก็ขอเงินน้ำเล้าเราผักมาให้เราผักมาให้เดือนนาเราก็ผักมาให้หลังจากนี้เขากะปุ้งนี่ใส่บักนาวเพียงแล้วฟูเข่อวปุ้งนี่ก็เป็นธรรมดาเน้ไล่แตาเออบันทึเขากะใส่นี่น้ำปลาต้มซุปตาแม่บุญล่ำเจ้าเก่านี่เขาบัได้สั่งให้รีวิวดอกแต่รีวิวให้เขา อ <s ules> <motiv ators> uh, ันนี้ก็ใส่ลายก็บเสียบลายใส่ลายลายก็เข้มสับอ้นี่ใสใส่ได้หาเันเข้มของกะแกะบอด่ายได้ใส่ลายใส่ได้ใส่น้ำตาลเพราะว่าเขาเป็นคนกินหวานเขาบ่มีความหักแต่เขาอ่ะกินหวานอันพวกได้อันมีความหักค่ะโอ้ย โใไซน,น้ำตาลกันยาหวานแล้วมันคือดูด,ดอิดว่ะจะทำอะไร <c oughs> นั่งอยู่ดีๆฮะนะว้าวกับกล่องฮะนะลูกไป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 ,ไปแล้วนี่โบให้เงินกินขนมแล้วนี่มางเงินก่อนที่ให้อยู่ด้ว

À, mưa cọng cứ nằm lại Nhìn đấy, khá là ngon nhau mà nó tăm này Nên bây giờ mình sẽ xay Hôm hôm xài, hôm Bây giờ mình sẽ này Năm sụp mình xay đâu? Xay năm sụp mà mình xay nó tránh khỏi Để mình Này Thầy hành này lúc bây xay mưa luôn đấy Khí mưa hậu anh, hậu bà đế xô Để mình bật đi so. Ôi đọc Nhi, đọc lúc Này านนัตดเตมราหน้าจะเอาขกสัมพราเคือน,นะมาเลยนะคลับก็บมานีแนแหละตาโอ้ยอย่าได้อย่าด้ประปุ่นเอกกระชายโได้แลยอนีรร้านก็ให้ยากิน โอ้ตายบันนี้จับโคให้านาซ่าเลยวะอะไรมาที่ใส่ได้อนี่แล้วนี่ใส่พิษเดานะนี่ใส่พิษใส่เนาะมันน่าจะแซ่บนะเพราะว่าเราเคยตั้ให้กินอยู่ด้คลิปล่าสุดช่วงแรกอบเมนคลิปล่าสุดคลิปเก่าอยู่สองอ่ะไอ้ผมเขาตั้มมาตอนน่าเขากินแบบว่าเพชรขัดอะไรจนสีสสมเพราะเวอร มันตั้มไปบุได้เลยเฮ้ยทิมเออเดี๋ยวเก็บคืนมากินกินให้เบิ้งแล้วไหมเศกมาได้บัดนี้อันนี้กระดูกใหม่เข้าไปห้ามือสาวนี่เข้าไปห้ามือสาวนี่เอาไปตองตั้มใส่อันนี้กับเขาปุ้นเขาปุ้นเขาก็ซื้บุได้ตั้มใส่ดอกผัวโขกมาเลื่อนแหละพอแหละมันแฉบแล้วบัดนี้ ตกแเตกนาด้วยมโอ้บหผักเบกโฆษนาสักครู่รักจากที่เหากกตั้มเซตไปทีหอบห้อย้ีเนะหอกก็สิบมาทอกแล้วกินการว่าวันแบบบสุภพาพกับสแตะอือนี่มาโอ้ไล่กันไป มันนะโาบเพ็ดสามหมือนีองนะเพราะว่าเขาโบใส่เพ็ดเอยหยาดล้านเฮาอืกินเพน็ดโบได้มาเฮากับซีซีงงมากิานขึ้นลูกล้าน,นเล่นหลอดอ่หากินเดี๋ยวอันนออยากตั้มยังวะเฮากับซีมากินให้เบิ่งเด้อซีมากินให้เบิ่งเนาะว่ามาันจีแส็บหรือว่มามันก็ต้องแส็บเนาะอาหารซีมดูกผัดไทยซีมันก็จะเบิ่งดู บอกินเลยเลยซีมแล้วกินอะไรนะนี่กินอะไรยังไงโอ้โฉใส่เลยกินตีนไก่ให้เบิ่งดูกินนั่งนิ่งกินตีนไก่ให้เบิ่งดูกนั่งนั่งนั่งบุรีพิษบุรีพิษันก็เสะมแเละถ้าเฮาเฮียนจบถ้าเฮาเฮียนจบปีหน้า เาสิมาเปิดห่าเดาทาอุดนุนเฮาเด้อหานเ้าหน่อยลอยลีลานี่ราก็กีงไก่เนาะเพราะว่าเขาบแล้วเรียบร้อยแล้วมันก็สิเสะมาแล้วชิมกิ้นดูกินใส่กล่องือ แสบบ้งแสบบาคำพันคำพันสบบาันมันแสบพะเนรโอยมันกขักัแล้วสบอกกระชาไปใส่อุ้ยัวอ่อนซะั่ง่าน้องน เขาก็นี่แหละมีเด็กๆในสบุนเขานี่แหละอยู่ให้อยู่หน้านําเขาบอกเงาเขาก็มีเขาในกับเขาก็บอกเงาอันนี้มีเขาอยู่ในหัวนะเขาสองเขาค่ะอนาคตหลังถวยห่างต้นหนาแันกระเส็บรูเล่อนี่มันไม่เมียวมันไม่เหูจอมมาเด้อสัมปทานปักไปตินไก่เตะปากออื นา,ลา,ลาน่านาจิ้มไก่เต่าปากมาเลยเด้อนี่จิ้ไก่เต่าปา <c oughs> มันหนาจิบุมีกระดูกคันวมันวุ้ยกระดูกเลยครับช่าง่างน <c oughs> มาฮอนนี่น้อยกะขอจบคลิปลงเพจเทอรี่เนาะถ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมหบ๊ายบาย